สวัสดีครับผม เที่ยงๆ ครับผม มาแนะนำรถเก๋งให้แลกันแล้ว มีหลายยี่ห้อ หลายราคาครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ คันแรกกันเลยครับผม นิสสันอเมร่า 1.2E ชุดแต่งรอบคัน ราคาเบาๆ ครับผม ผ่อน 6,000 ครับ คันที่ 2 ฮอนด้าซีวิคนางฟ้าครับผม ราคาก็เบาๆ เหมือนกัน 200,000 กว่าบาทครับผม คันที่ 3 นางฟ้าเช่นเคยครับผม โอ้โห ราคาไม่แรงเหมือนกันครับผม คันที่ 4 FB ครับ FB FB เลยนะครับผม นี่นะ ปี 2013 ท็อปสุดนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีชุดแต่งรอบคันนะ คันที่ 5 ครับผม นางฟ้าอีกแล้ว โอ้โห ใครหานางฟ้าอยู่ มีให้เลือกทุกสีครับผม คันที่ 6 นางฟ้าเหมือนเดิม มีให้เลือกทุกสีจริงๆ นะครับ สีเทา สีบรอนซ์เงิน สีดำ ต่อกันครับผม แคมรี่ครับผม เบาๆ คันนี้ราคา ป้ายแดงเป็นล้านนะผม ไฮบริดประหยัดสุดๆ 300,000 กว่าคันนี้ สวยๆ นิสสันจูคครับผม มือเดียว ป้ายแดง สวยงาม เดิมๆ ทุกชิ้นครับผม ราคา 300,000 ต้น ฮอนด้าซิตี้ครับพี่น้อง สีนี้หายากครับ ชุดแต่งรอบคัน ราคา 200,000 กว่าบาท โตโยต้าครับ โตโยต้ายาริส โอ้โห แฮปมารุ่นนี้ ซื้อง่ายขายคล่อง ราคาแรง ทั้งซื้อทั้งขายครับ 200,000 กว่าบาท โตโยต้าวีออสครับผม คลีนๆ ครับ ชุดแต่งรอบคันเดิมๆ ใสๆ 200,000 กว่าบาท ผ่อน 5,000 กว่าเหมือนกัน มาสด้า 2 ครับผม 5 ประตู ราคาก็ไม่แรงครับผม 200,000 นิดๆ ครับ นิสสันอเมร่าครับผม 200,000 กว่าบาทเหมือนกัน 200,000 ต้นๆ ฮอนด้าบีโอ คันนี้สดมาก เลขไมล์ 40,000 กว่า เดิมทุกชิ้นครับผม นะ รถเก๋งมีให้เลือกมากมายครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันมาได้นะครับ น้องขวัญยินดีให้บริการครับผม ผ่อนตั้งแต่ 4,000 กว่า 5,000 กว่า 6,000 กว่านะครับผม มีให้เลือกหลายราคา ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เกือบทุกคันครับ สนใจคันไหนก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ รถเก๋งต้องการรุ่นไหนอยู่ มองหารุ่นไหนอยู่ ทักมาครับผม ยินดีจัดหารถให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ